ทั้งทหารทั้ง ฝรั่งเต็มเลยครับ เข้าผิดซอยแล้ว เข้าผิดซอยแล้วมั้ง ตลาดสดเยรูซาเล็มครับ วันนี้ฝนตก โอเคไปไปเฮ็ดงานครับเลยมาซื้อ พริกมะเขือไว้ ตัวไหน ของกินหลายขนาดครับ ของกินเยอะมาก ตลาดเก่าเยรูซาเล็ม เราจะไปไหนเนี่ย
เดินจะไปซื้อเท้า
เอาแล้วครับพอดงฝรั่งดงทหารก็แล้ว ทั้งทหารทั้ง ฝรั่งเต็มเลยครับ เข้าผิดซอยแล้ว เข้าผิดซอยแล้วมั้ง
เดินได้ทุกซอยแหละเดินเล่น
เอาคนที่มีเยอะนะ ขนมหวานเพียบเลยครับ ขนมปัง เจอแก๊งทหารด้วยเอ้า
เนี่ยกระทะน้อยซื้อเนี่ย ว่าไง
อะไรนะ
กระทะน้อยหม้ออะไรซื้อนี่เลย
อ๋อซื้อที่นี่เหรอ กระทะน้อยอ๋อ
กระทะน้อยนะมันไม่ใหญ่ก็นั่นหน่อยนะ
ตังหมดแล้ว เดี๋ยวตังออกก็มาซื้อ เอาคลิปยาวแล้วครับเอาไว้ซ้ำนี่กัน เดี๋ยวยางเลาะ หาหมองออกกันบ่นี่ จังว่ากันไหมครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับผม โอ้ เจ้าของกิน อันนี้น่าจะเป็นตลาดสดแล้วมั้ง